สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ มาดูกันว่าอัปเดตดวงของคุณช่วงนี้นะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะ ก็จะไม่มีช้อยให้เลือกนะคะ มาดูกันว่าดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกคุณ เดี๋ยวมาดูชีวิตคุณตอนนี้กันก่อนเนาะว่าชีวิตคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ร่วง ร่วงทุกรอบ ชีวิตคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค เจ็ดถ้วยนะคะ ชีวิตคุณตอนนี้เหรอ ชีวิตคุณตอนนี้อาจจะดูแฮปปี้มีความสุข แล้วก็มีเสน่ห์มากนะคะ ดูแฮปปี้ มีความสุข มีเสน่ห์นะคะ มี energy ของความแพรวๆนะ เพราะว่าเจ็ดถ้วยนี่เป็นไพ่ของคนเจ้าชู้นะ คือไม่ได้หมายถึงว่าคุณเจ้าชู้นะ หมายถึงคุณมีเสน่ห์นะคะ ตัวตนของคุณ คุณอาจจะดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้นก็ได้นะ คุณอาจจะดูแลตัวเองดีขึ้นนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Nine of Pentacles นะคะ แล้วตอนนี้ตัวตนของคุณอาจจะคิดถึงแต่เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว การหาเงินนะคะ การแบบการตลาด การทำ การหารายได้ การเพิ่มรายได้นะคะ หรือว่าการเล่นหุ้นหมุนเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Ace of Pentacles นะคะ คุณกำลังโชคดีเรื่องเงินนะคะ และตอนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีเงินเก็บก้อนใหญ่นะคะ หรือว่ากำลังจะคิดที่จะทำการใหญ่สักอย่างหนึ่งที่จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณกำลังจะโชคดีเรื่องเงินไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรนะคะ การหาเงินของคุณมันจะดูง่ายไปหมดนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะหาของมาขายนะคะ แล้วคุณก็ขายดีนะคะ หรืออาจจะทำแบรนด์ของตัวเอง หรือจะทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการที่จะทำงานทำเงินนะ และหญิงรู้สึกว่าคุณโฟกัสที่การหาเงินเป็นหลักนะคะ แล้วคุณดูมีความสุขอะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ใบเดียวจ้ะ หกดาบนะคะ หกดาบเนี่ย คือดาบทุกใบเป็นไพ่ไพ่อุปสรรคใช่ไหม แล้วหกดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่พอถึงเวลาที่คุณปล่อยวางได้ละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้มันได้ผ่านไปแล้วนะคะ ถึงเวลาที่ปัญหามันคลี่คลายอะนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจออะไรมาหนักนะ แต่ตอนนี้มันคลี่คลายละนะคะ แล้วมันมี Ace of Pentacles ด้วยคือเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับ ช่วงเริ่มต้นใหม่ๆของคุณอะ เจ็ดไม้เท้านะคะเจ็ดไม้เท้าให้โชคการงานนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มสมัครงานใหม่ทำงานใหม่หรือว่าเริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนไพ่ห้าใบแรกเนี่ยจะให้โชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงาน แสดงว่าตัวตนของคุณตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสที่การทำงาน โฟกัสที่การหาเงิน โฟกัสที่การสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลักนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยแบบมี passion ในการทำงานสูงมากนะคะ หรือคุณอาจจะมี อะไรบางอย่างที่คุณอยากจะไปแตะให้ถึงอ่ะ คุณมี target นะคะ มี target ของคุณเอง อาจจะเป็นแบบเงินล้าน เงินแบบสิบล้าน ยี่สิบล้าน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณกำลังจะทำมันได้ด้วยนะคะ มันคือเจ็ด เจ็ดถ้วยออกมาใบแรกมันเป็นเรื่องของจินตนาการนะ เป็นเรื่องของออกจะออกเพ้อฝันนิดนึง แต่คุณสามารถที่จะแตะมันได้จริงๆนะคะ โอเค ทีนี้มาดูนะคะว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ดวงของคุณช่วงนี้กำลังจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ดวงของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ สามถ้วย สามถ้วยให้โชคความรักนะคะ เป็นไพ่เนื้อคู่นะ คือในเปิดมา ห้า ใบแรกเนี่ยคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยนะคะ คุณอาจจะแบบแอบคิดอยู่นิดๆแหละ เจ็ดถ้วยมีคนนั้นคนนี้เข้ามาคุย มีคนมาจีบ แต่คุณก็ยังไม่เจอคนถูกใจ และคุณกำลังจะเจอคนถูกใจจ้ะ อันนี้คือสามถ้วยนะคะ เป็นไพ่เนื้อคู่นะ ดีจังเลยอะ คุณกำลังจะมีความรักที่ใช่นะคะ สิบเหรียญนะคะ คุณกำลังจะโชคดีทั้งเรื่องการเงินและเรื่องความรักเลยนะ บางคนมีแผนซื้อบ้านนะ หรือว่าคุณกำลังจะแต่งงานนะคะ เยอะแยะ Temperance นะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาของคุณนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาของคุณ และตอนนี้คือ คือคุณอาจจะเคยโสดมาไม่มีแฟนนะคะ แล้วก็อาจจะเคยเจอเรื่องปัญหาจุกจิกใจมา มีปัญหาหนักหน่วงหลายอย่างนะ แต่ตอนนี้มันขึ้นหกดาบแล้วมันคือปัญหามันค่อยๆคลี่คลายออกไปนะคะ และสำหรับคนโสดนะ คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่ และสำหรับคนที่มีคู่กำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปในทางที่ดีด้วยนะ High Priestess นะคะ ใน High Priestess ขึ้นมาเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอความรักที่ไม่ดีอะตอนตอนนี้มันอาจจะเจอความรักที่ดีแล้วนะ สี่ถ้วย นะคะ เนี่ยไพ่อยากจะบอกว่า คือบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยได้อย่างใจเราเท่าไหร่นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ แต่คุณน่ะอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ ในช่วงนี้คือมี High Priestess ขึ้นมา ตัวตนคุณจะดูมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะมันจะมีทั้งคนที่มีเจ้าของไม่มีเจ้าของมาจีบคุณเยอะแยะเต็มไปหมด แต่หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ คือบางคนที่คุณคุณอาจจะต้องปฏิเสธใครหลายคนเพื่อที่จะเหลือคนเดียวอ่ะ คือตัวตนตอนแรกของคุณมันขึ้นมาเจ็ดถ้วยใช่ไหมมีเสน่ห์มา มีคนนั้นคนนี้มาจีบคุณอาจจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาจีบเข้ามารุมมาตุ้มคุณนะคะ แล้วก็ คุณจะจำไปจำเป็นที่จะต้องตัด เนี่ยตัดทุกคนออกไปให้เหลือคนเดียว แล้วคนนั้นเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เป็นคู่แท้ด้วยนะคะ หญิงคิดว่าไพ่นะ จะออกมาบอกคุณว่าในช่วงในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คุณกำลังจะเจอกับความรัก ที่ดีนะคะกำลังจะเจอเนื้อคู่อ่ะ และชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เจอกับเรื่องที่ไม่ค่อยดีมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าก่อนหน้านี้คุณเจอกับอะไรมา เราก็ถามไพ่ไปเลยไหนๆไพ่ก็อยู่ในมือเราแล้ว ก่อนหน้านี้คุณเจอกับอะไรมา The Fool นะคะ คุณอาจจะเจอกับอะไรที่มันไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวอาจจะเรื่องงาน เรื่องความรัก คือเจอแบบมันไม่ได้ค่อยได้เรื่องได้ราว ไม่จริงจัง ไม่ซีเรียสอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเจอกับ ความรักที่เป็นแบบ one night stand หรือว่าความรักที่มันแบบว่าเจอกับคนเจ้าชู้ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจกับคุณอะ King of Pentacles นะคะ ที่ผ่านมาคุณก็ ตั้งใจที่จะหาเงินนี่แหละนะคะ แต่คุณอาจจะเจอกับความรักที่มันไม่ดีอะ ห้าไม้เท้า เจอความสับสน เจอความวุ่นวายในชีวิต อาจจะเป็นทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน คุณอาจจะเคยมีปัญหากับงาน หรืออาจจะเคยงานยุ่งจนอาจอาจจะออกอยากออกมาขายของเองนะ อยากออกมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานด้วยนะ หรือคุณอาจจะไม่มีงานทำมาก่อนนะ ก่อนหน้านี้นะคะ The Star นะคะ คุณเป็นคนที่แบบยังไม่มีคู่อะ เก้าถ้วยเพราะคุณเจอรักซ้อนมานะคะ คุณน่าจะเจอรักซ้อนไม่ดี รักที่ไม่ดีมา รักที่แบบมันไม่จริงจังมาก่อนนะคะ แล้วทำให้คุณตัดสินใจที่จะออกมาโฟกัสเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องการทำธุรกิจ แล้วคุณอยากจะอยู่คนเดียวมาสักพัก แต่คุณก็ดูมีแฮปปี้กับชีวิตคนเดียวนะ แต่ตอนคุณอาจจะเจอความรักแบบไม่ดีมาก่อนนะ รักซ้อนมาก่อนนะคะ Knight of Swords นะคะ และที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงที่คุณแบบเจ็บปวดเสียใจ หรือว่าคุณแบบใช้เวลาในการแบบปรับตัว นะคะ ด้วยตัวคนเดียวอะ <laughs> คือคุณแบบไม่มีใครช่วยคุณอะนะคะ แล้วคุณเข้มแข็งขึ้นอะนะคะ แปดถ้วยคุณเลิกลามานะคะ คุณเจอกับความรักที่แบบ แปดถ้วยมันก็เป็นไพ่แบบจำใจจากคุณคุณจำเป็นจะต้องเลิกกับเขาทั้งทั้งที่ยังรักหรือเขาอาจจะเป็นจำเป็นที่ต้องเลิกกับคุณทั้งทั้งที่เขาก็ยังไม่อยากเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็เป็นความเจ็บปวดในเรื่องของความรักอ่ะแล้วคุณก็คิดว่าคุณอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า หรือว่าเป็นช่วงที่คุณได้อยู่คนเดียวนะคะ แล้วคุณฮีลิ่งตัวเองได้แล้วตอนเนี้ย เจ็ดดาบแม่คุณเจอรักซ้อนมาจริงๆด้วยนะคะ เจอการโกหกอ่ะ สามเหรียญ แล้วคุณเหมือนคุณกำลังจะทำการค้าอะไรสักอย่างก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เก้าไม้เท้า บางคนอาจจะถึงขั้นลาออกจากงานเลยนะ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะ แล้วออกมาทำส่วนตัว แล้วตอนนี้คุณก็มีโชคทางด้านการงานนะ สามดาบ เด่นๆเลยคุณคุณเจอความรักที่ผิดหวังอะนะคะ ก่อนหน้านี้คุณเจอความรักที่มันไม่ดีที่มันไม่ลงตัวแล้วมันก็ ทำให้คุณเจ็บฝังใจถึงขนาดอยากจะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่อยากไม่อยากเปิดใจรับใครทั้งนั้นนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ พอคุณ healing ตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็ energy ของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะคะ มันก็ดึงคนที่ใช่เข้ามาหาคุณได้เร็วขึ้นนะคะ และตอนนี้คุณกำลังจะเจอคนที่ใช่ หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็มันก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเค มีไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มอีกนะ สิบถ้วย โอ้ my god คุณจะเจอเนื้อคู่จริงๆด้วยนะคะ คุณกำลังจะมีความสุขความสมหวังกับความรักอะ King of Wands นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่บ้างานนิดนึงนะ อาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานมีความมั่นคงทางด้านการงานสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะอยู่ในเลเวลระดับหัวหน้าแล้วนะคะ ระดับผู้จัดการระดับแบบว่า ใหญ่แล้วอะ เก้าเหรียญนะคะ เป็นคนรวยด้วยนะคะ เป็นคนรวย Justice มันถึงเวลาทุกคนมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะแบบว่า เจออะไรมาเยอะนะคะ แล้วมันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเจอกับความรักดีๆแล้วนะคะ คุณอาจจะเจ็บมาเยอะ อาจจะเจอแบบ อาจจะเจอกับคนคนที่ไม่ใช่ อาจจะเจอกับความรักที่มันหลอกลวง อาจจะเจอกับคนเจ้าชู้ อาจจะเจอกับคนไม่จริงใจอะตอนนี้คุณกำลังจะเจอกับคนที่ใช่จริงใจ แล้วก็ ถูกเวลาถูกต้องนะคะหก หกไม้เท้าเป็นไพ่ของ ของชัยชนะนะคะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะ จริงๆหญิงรู้สึกว่าคุณจะได้รับชัยชนะทั้งเรื่องของการงานแล้วก็การเงินด้วยนะ มันเพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาของคุณนะคะ ก็ขอให้แบบ แบบ สมหวังกับทุกเรื่องนะคะ ในเมื่อมันเป็นเรื่องของความรักแล้วก็ ไปดูไพ่ออราเคิลหลักๆเป็นเรื่องของความรักนะกองนี้นะ คือ สรุปง่ายๆเลย หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย ช่วงเนี้ยคุณกำลังจะเจอกับเรื่องอะไร คือคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่นะคะ แค่นั้นเลย จริงๆที่ไพ่อยากจะบอก Religious factors นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะทางด้านเชื้อชาติศาสนา อาจจะเป็นคนต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่สังคมไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่จบมาอย่างคนละอย่างกัน คุณอาจจะเป็นสายศิลป์เขาอาจจะเป็นสายวิทย์ อะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบ มันมีความแตกต่างกันอะ แต่มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะ โซเมท เห็นไหมทุกคน บ้าบอเนี่ยคุณกำลังจะเจอนะคู่ อยากเจอเหมือนกัน Let go of control issues นะคะ อ่า บางทีคุณ คือฟังแล้วบางทีมันฟินไง ฟินแล้วคุณก็เอาไปเก็บไปคิดไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องฟินขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้จักรวาลเขาทำงานของเขาเองนะจ๊ะ Healing Family Issues นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ ให้แบบให้ชีวิตมันมีความสุขอะ ไม่ต้องไปเร่งรัดหรือว่าไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะ เราปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ Wedding โอ้ตายละ